โอ้ยฝนตกมากเลยดูสิท่านผู้ชม อื้อหือ เดินดูหน่อยสิ ฝนตกมืดฟ้ามัวดินเลยดูสิน้ำไหล ไหลมาจากฝั่งนู้นน่ะ ไหลแรงมากเลยน้ำมาเยอะมากเลยดูสิ โอ้ เนี่ยดูสิ <coughs> อื้อหือไปดูสิ มืดฟ้ามัวดินเลยท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ฝนตก ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะ ก็นั่นแหละ โหดูสิ น้ำไหลลงท่อเนี้ย หืม เต็มท่อเลยดูสิ ตกหนักมากเลย เนี่ยดูสิน้ำไหล ไหลจริงๆ ไหลมาจากทางนู้นแล้วก็เข้าสวนแล้วก็ เจิงมาฝั่งนี้เลยโอ้ย ท่อนี้เต็มเลยน่ะ ดูสิ น้ำไหล แรงมากเลยดูฝั่งนี้สิโอ้โห ดูสิ ออกฝั่งด้านนี้น่ะ ไหลลงฝั่งนู้นเลย ไหลแรงมากๆเลย โอ้ยฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยซะที่ไหนล่ะ ไหลมาแรงมากเลย โอ้ดูสิ มืดฟ้าโมเดียวนะท่านผู้ชม ไม่แน่อาจจะท่วมอีกก็ได้โอ้ดูสิมันไหลมาจากฝั่งนี้น่ะ โอ้โหน้ำเยอะมากเลย เนี่ยไหลเข้าตรงนี้ระหว่างนี้น่ะ อือหือ มันไหลมาจากฝั่งนี้ด้วยสิ เนี่ยมาออกมาจากฝั่งนี้ โอ้น้ำทั้งนั้นเลยปีนี้น่ะ เหมือนปีปีนู้นน่ะที่ผ่านมาน่ะปีห้าสี่ใช่ไหม ท่วม เจิงนองหมดเลยท่านผู้ชม โอ้โหตกกระหน่ำ summer sale จริงๆเลยตกหนักมากเลยตั้งแต่ ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมาน่ะ ตอนนี้ยังไม่หยุดเลยอ่ะ ตกหนักมากเลยท่านผู้ชม ดูสิ โอ้โห ไหลแรงมาก เต็ม รูท่อเลยแล้วก็ ไหลจาก บนท่ออีกโอ้โหดูสิ ไหลแรงมากเลย เนี่ยดูมีแต่น้ำมีแต่น้ำเลย พายุกระหน่ำ โอ้โห เนี่ยนี่เซาะ โอ้ ถล่มทลายหมดเลยอ่ะ เนี่ยดูน้ำสิ โอ้ยน้ำมากเลยก่ายกองเลย ดูสิ เยอะมากปีนี้เยอะจริงๆเลย โอ้ โห ดูสิน่ากลัวจริงๆเลย กลัวมันจะทลายมาฝั่งนั้นสิ โอ้ โหมืดฟ้ามัวดินไปนู่นเลยดูสิ ตกหนักมากเลย ตกยาวด้วย ตกร่วมชั่วโมงแล้วนะ ดูสิ น้ำทั้งนั้นเลย โอ้ยดูสิไหลแรงมากเลย น้ำเยอะ น้ำฝนล้วนๆเลยท่านผู้ชมดูสิ โอ้ เฮ้ยกระปูนู่นน่ะกระปูปูเห็นไหม ปูออกมาแล้วน่ะ นู่นน่ะ ปูตัวใหญ่เลย อืม โอ้ยดูสิ กลัวจะท่วมอีกแน่ๆเลยดูลักษณะท่าทางแล้วถ้าตก แบบไม่หยุดแบบนี้นะท่านผู้ชม แนวโน้มมันจะท่วมอีกนะสิปีนี้นะครับ โอ้ยดูข้าวฝั่งนู้นสิมองไปฝั่งนู้นมีแต่ฝน ทั่วพื้นที่เลยครับครอบคลุมไป โอ้โหดูสิ เนี่ยดูสิ น้ำไหลมาจาก ที่สวนนะครับมันเข้ามา อือ <coughs> อืม โอ้ดูสิมองไปที่ไหนเจอแต่ฝน เนี่ยดูสิ โอ้ ฝนมากมายน้ำมากมายจริงๆเลย อืมดูสิ โอ้ อืม อื้อหือ มันไหลมา ไม่หยุดไม่หย่อนเลย เนี่ยดูสิ เนี่ยถ้าตกแล้วโอ้ฟ้าร้องน่ากลัวจริงๆดูสิ โอ้ไหลมากเลยมีแต่น้ำทั้งนั้นเลย อือหือ เนี่ยดูสิ โอ้น้ำ อืมน้ำทั้งนั้นเลยดูสิ ฝั่งนี้ก็น้ำ น้ำเจิ่งนองไปหมดเลยดูสิ น้ำทั้งนั้นเลย โอ้ ตกหนักมากเลย ดูน้ำไหลมาจากนู่นนะครับ จากในหมู่บ้านนะ อื้อหือ น้ำจริงๆเลยเยอะมากมากเลยฝน ดูสิมันไหลมา อื้อหือ อืมดูสิ มวลมหาน้ำ ไม่แน่อาจจะท่วมอีกนะโหเป็นห่วงจังเลย ไม่อยากให้ท่วมหรอกใจจริงนะครับ <coughs> เพราะถ้าท่วมแล้วนะข้าวปลาโอ้น้ำมันไหลไป อืม เต็มรูท่อเลย อืม อืมดูฝั่งนี้สิ โอ้ ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยดูสิ น้ำทั้งนั้นเลยนู่นน่ะ โอ้ยท่านผู้ชมจ๋า ฝนตกทั่วอีสานเลย ดูสิมองไป มีแต่ฝน ล้วนไปนู่นเลย อืม ดูสิ โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ สวัสดีครับ